นุสบา ปุณณกันต์ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ ต้องบอกว่าอวดหุ่นในวัย สี่สิบแปด ปีค่ะ บินเที่ยวไกลที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ วันนี้จะพาทุกคนมาติดตามเรื่องราวของสาวคนนี้นะคะ กับล่าสุดค่ะ ออกมาอวดภาพให้ได้เห็นกัน หลังจากที่ควงสามีไปเที่ยวพักผ่อนที่สวิตเซอร์แลนด์กันสองคน ซึ่งงานนี้อดีตนักแสดงในวัย สี่สิบแปด ปี มีโอกาสไปเที่ยวรับลมหนาว อวดภาพให้ได้เห็นกันค่ะ เมื่อล่าสุดลูกชายสุดหล่อคนเก่งอย่างน้องปุณปุณณกันต์เอง ลูกชายสุดที่รักได้เรียนสำเร็จสู่มุ่งหมายก็มาถึงครึ่งทาง คุณแม่ก็ได้ออกมาโพสต์ภาพแห่งความยินดี ผ่านทางอินสตาแกรมพร้อมแคปชั่นเป็นอีกหนึ่งวันที่ตัวเขาเองและครอบครัวมีความสุขตื้นตันมาก ที่ได้เห็นความสำเร็จครึ่งทางในชีวิตนักศึกษา สู่ชั้นปีที่สี่ ในพิธีมอบเสื้อกาว รับสิทธิแพทย์รามาธิบดีรุ่นที่ ห้าสิบห้า ค่ะ กับโพสต์ล่าสุดต้องบอกว่าทำเอาหลายคนเองนั้นอึ้งไปเลยละค่ะ กับหุ่นคุณแม่ วันนี้ทางทีมงานเก็บภาพมาฝากกันด้วย กับการไปเที่ยวครั้งนี้จะอบอุ่นขนาดไหนมาติดตามรับชมกันค่ะ